ได้บัตรกำนัลค่ะเงินสดมูลค่า500 บาท ตกใจ <laughs> ทีมงานประชิดติดตัวนะคะเราต้องการแจกจริงนะคะเซลล์เสื้อส้มเจอแจกจริงค่ะ
<laughs> ตกใจนิดหน่อย
สวัสดีค่ะมาพบกับเซลล์โอนะคะเซลล์เสื้อส้มค่ะนะคะนี้นะคะเราจะมาตามหานะคะคนที่ใช้รถโตโยต้าท่าจีนเราจะมาแจกรางวัลบัตรเงินสด500 บาทนะคะสังเกตยังไงนะคะสังเกตจาก ป้ายนะคะทะเบียนจะใช้เป็นโตโยต้าท่าจีนมีน้องลุกแบบนี้เลยจ้า นะคะเราไปหาลูกค้ากันเลยดีกว่าเราไปตามหาลูกค้ากันเลยดีกว่านะคะว่าใครใช้รถของโตโยต้านะคะท่าจีนกันบ้างไปค่ะ เดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีของเรานะคะ อยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้ นี่ไงเราเดินมาเจอแล้วนะคะผู้โชคดีของเราเป็นโลโก้นะคะโตโยต้าท่าจีนแบบนี้เลยนะคะด้านนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูผู้โชคดีกันดีกว่านะคะเจ้าของรถคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นใครนะคะโชคดีนะคะจากได้บัตรกำนัลค่ะเงินสดมูลค่า500 บาทเพราะอะไรเอ่ยเพราะเรามาจากโตโยต้าท่าจีนค่ะนะคะเป็นลูกค้าโตโยต้าท่าจีนเราจะแจกบัตรกำนัลค่ะเย้ยินดีกับพี่อะไรคะ คุณกาญจนาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะเมื่อกี้ขออนุญาตมาตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงที่จอดรถค่อนข้างร้อนนะคะกาญจนาใช้รถนะคะเป็นรุ่นไหนคะตอนนี้
โตโยต้ายาริสค่ะ 1.2 ค่ะ
ใช้มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ ก็ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีอยากสอบถามความรู้สึกนิดนึงว่าในการใช้งาน7 ปีรถยาริสของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้งานมา 7 ปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็ เราก็เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
เยี่ยม <laughs>
แล้วก็ประหยัดน้ำมันใช่ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน
โอเค
โดยเฉพาะ การวิ่งไกล
การวิ่งไกลประหยัดน้ำมันนะคะตอบโจทย์นะคะ
ๆค่ะ ตอบโจทย์
ทุกครอบครัวนะคะเป็นเจ้าของได้ง่ายด้วยนะคะวันนี้คุณกาญจนานะคะได้เป็น gift voucher นะคะเงินสด500 บาทแบบนี้เลยง่ายๆนะคะเป็นลูกค้าโตโยต้าท่าจีนนะคะไม่ทราบว่ารถคันนี้ของพี่กาญจนาออกที่สาขาไหนคะของโตโยต้าท่าจีน
ค่ะ สาขานี่เลย พุทธมณฑลสาย 4
อ๋อใกล้ๆเรานี่เองนะคะโตโยต้าท่าจีนสาขาพุทธมณฑลสาย 4ของเรานั่นเองนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้ ตกใจ
<laughs> ตกใจนิดหน่อย
<laughs> ทีมงานประชิดติดตัวนะคะเราต้องการแจกจริงนะคะลูกค้าได้จริงความรู้สึกจริงๆของคุณลูกค้านะคะถ้าไงรบกวนนะคะฝากแนะนำบอกต่อให้กับทางโตโยต้าท่าจีนนะคะถ้ามีลูกค้าออกรถหรือซื้อรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวก็ บอกต่อแน่นอนค่ะ
<laughs> <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แจกง่าย แจกจริงนะคะ เจอจ่ายแจกจบเลยค่ะ <laughs> ถ้าคุณอยากได้รางวัลนะคะ แบบนี้นะคะ มีมอบให้นะคะ เฉพาะลูกค้าโตโยต้าท่าจีนเท่านั้นนะคะ และติดตามเราไว้นะคะ ว่าเราจะไปแจกกันที่ตลาดไหนอีกนะคะ ติดตามที่โตโยต้าท่าจีนได้เลยนะคะ กับเซลล์เสื้อส้ม เจอแจกจริงค่ะ